Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่องไม่ไม่บีเคเคบิ๊กไบค์ครับผม โอ้โหนี่ ตามคำเรียกร้องของเจ้าของรถนะ เขาอยากให้ผมมาอัปเดตครับทุกคนเป็น Cbr500r ของแอดมินตากล้องสายวาร์ปครับ ตอนนี้แอดมินเขามี สองคนแล้วนะ อันนี้คนหนึ่งเขาขับ อาร์ สาม แต่ อาร์ สาม ไม่ต้องมาถ่ายแล้ว เพราะว่า อาร์ สาม เนี่ยมันเป็นรถที่เก่าแล้วครับ คือคันอื่นนะดีหมดแต่คันนี้เก่าอยู่คันเดียว ผมก็ไม่รู้ว่าขี่มาได้ไงนะ <laughs> เมื่อกี้ลองขี่ดูแล้วปุ่มเยอะเหลือเกินมันไฟเลี้ยวนี่มีประมาณสี่ปุ่ม ไม่รู้จะต้องปิดตัวไหนเปิดตัวไหนงงไปหมด วันนี้พามาดูคันนี้ดีกว่าครับทุกคน ล่าสุดนี่เขาไปใส่อัปเดตของมาเยอะแยะไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อสีขาวมีปีกมีนู่นมีนี่นี่เตรียม landing นะเขาจะแบบว่าบินแล้วครับทุกคน เบื้องต้นเนี่ยผมชอบเอ่อกระจกนี้มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาแนะนำว่ามันคืออะไรยังไงนะ
เจ้าของเพจตากล้องสายวาบครับ
โอ้โหนี่ก็ตอนนั้นถ่ายประมาณหลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือนมากพี่หลายเดือน
ตอนนั้นนี่เด็กนี่ไม่ใช่คนนี้นะ วันนี้มามาก็เด็กคนใหม่ครับเราเลยต้องเงียบๆไว้ เพราะว่าพูดมากไม่ได้ครับ อันตราย
เดี๋ยวเกมพี่เดี๋ยวเกม
เดี๋ยวเกมเด็กเขาเยอะเหลือเกิน
เฮ้ยโธ่
มานี่ไม่ค่อยซ้ำหน้าเลยทุกคน ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมาดูคันนี้เพิ่มอะไรไปบ้าง
เอ่อ
ตอนนั้นนี่ ตอนนั้นเอาไงเอาง่ายตอนนั้นล้อเป็นล้อดำ
ล้อดำ
ท่อไม่ใช่ใบนี้
เข้าไม่ใช่ใบนี้
แล้วก็พวกปีกพวกกระจกอะไรไม่มี
ใช่ชุดหน้ายังไม่มีเลยชุดหน้ามีแค่ชิว
อืม อืม
กับปีกเล็กๆแล้วเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ๋อ โอเค ข้างหน้านี่ชิวตอนนั้นอันนี้ไหม
ชิวทรงทรงเดิมแต่ว่าไปใส่ไอตัวยางครอบมา
อ๋อ ใช่เหรอ
ใช่ให้มันดูแบบว่านี่ขึ้นรบคมแบบว่าคมตรงชิวอะพี่
อืม
ให้มันดูชิวมันดูใหญ่ขึ้น
ดูโหนกมากยิ่งขึ้น
ใช
ต่อนนั้นก็โหนกนะ อันนี้โหนกอีก
โลกกว่าอื แม่
แล้วก็
เป็นแบบวิงกระจก
เออ วิงกระจก
แบบเหมือนคล้ายๆที่โซมาแต่ไม่ใช่
อืม
มันเป็นของงานไทย
อืม
ตัวนี้ได้มาราคาถูก
เออมันเหมือนรีซูม่ามากเลย
ใช่เหมือนมากเลยพี่เหมือนตรง
เนี่ยมาดูฝั่งนี้ดีกว่าชัดๆอืม
ตรงรุ่นห้าร้อยเลย ตัวนี้ได้มาราคาถูกมาก
อืม
ได้อยู่พันสอง
อ๋อ
ถือว่าถูก
โอ
เลย
้
ไม่
แล้วเป็นไงมองเห็นได้ชัด
เห็นเห็นเลยพี่ชัดเจนแล้วสามารถปรับปรับได้ปรับแบบพับเข้าอย่างนี้ได้ สมมติเราจะมุด
อ๋อเฮ้ยเฟี้ยวเลย
เราจะมุดเราก็ปรับอย่างนี้ได้
เออเออไหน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 ลองลองพลิกขึ้นข้างบนให้ดูดิเหมือนพวก
เนี่ยเราปรับสมมติเราจะมุดปุ๊บอ่ะพับ
คล้ายๆพวกฟอร์ซ่านะ
ใช่ใช่ใช้เลยใช้เลยใช้เลยพี่
เนาะ อืม
เราว่าเรากลับก็ใช้อย่างนี้ต่อได้
เออ
สบายรอดจ่าแน่นอน
รอดจ่าสวยด้วยพอถ้าแบบถ้าถ้าอยากจะ
สวยด้วย
ไม่ไม่ดูอยากจะโชว์ก็
เออโชว์ก็
ทำทำเป็นอย่างนี้
ใช่ส่วนว่าถ้าอยากเฮ้ยอยากอยากใช้กระจกก็แค่กลางแล้วเห็นจริงมุมมุมคนขับเห็น
เออ
ฝาฝามันไบเกอร์ อันนี้ไปเอามาจากพี่ใหม่พี่ชาย
อ๋อ ฝาเขาฝากระปุกน้ำมันเบรก
ใช่ของพี่ชายไปแลกมาตอนแรกอันเก่าเป็นสีแดง
อืม อ๋อ
แล้วเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็
อืม
การการเบรกการคาเซียจีได้มาจากคุณตา ตอนนั้นผมล้มแปะ
อ๋อ
คุณตาก็เลย
อ้าวล้มแปะมาแล้วเหรอ
ใช่ครับล้มแปะหน้าแมคโดนัลล์เลย
โอ้หน้าหน้าแม็กที่ราชดำเนิน
ใช่แล้วก็มีกระสบัดที่มาใหม่มาใหม่เลย
อืม ครับ
Racing Boy
Racing Boy เป็นไงบ้างใช้งาน
ใช้งานดีพี่
ดีเลย
ดีเลยบอกแบบ
อืม
เคยอยู่อยู่ร้อยสี่สิบสะบัดก็อยู่
เอากุญแจน้องเน่าออกนะ
<laughs>
น้อง น้องเน่าเน่าจริง
น้องเน่าน้องเน่า
โอ้ Racing Boy สีทองดำ
Racing Boy ใช่ทองดำครับ
แล้วก็ขาขาจับ
ขา ขาของ จี ที อาร์ ครับ
อ๋อขากลับ G- ขาจับ จี ที อาร์
ทั้งคู่ จี ที อาร์ คู่เลย
อืมชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมได้มาสองพันผมได้มือสองมาจากรุ่นพี่เหมือนกัน
อ๋อราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพสองพัน
พร้อมขาเลยเหรอ
พร้อมขาดเลยสองพัน
โอ้โห
คุ้มนะพี่เพราะว่าปกติก็
แล้วแล้วมันปรับยังไง
แบบยี่สิบ ที่เคยแบบยี่สิบกว่าระดับอะพี่แต่ว่าผมปรับอยู่แค่เก้าเก้าก็อยู่แล้ว
ยี่สิบระดับ เนาะ
มีปีกปีกล่างปีกล่าง
ปีกนี้
ปีกนี้มันเป็นปีกทรง อาร์ หก ของ อาร์ หก เลยแหละแต่ว่า ไปเอากับเขามา
อืม
มันดูใหญ่
ไปเอากับเขานี่คือไปเอาเลย
ไปแลกกับเขามาเลยเอาปีกปีกปีกคาร์บอนผมไปแลกกับเขามา
อ๋อ อืม
ผมชอบอะไรที่มันใหญ่ๆมันดูอวกาศดิ
โอ้สองข้าง
ใช่สองข้างเลยครับ
นี่นะ นี่ เออ
ใหญ่มาก
มันก็ ดูแบบดูให้ดูเต็มขึ้นเนาะดูใหญ่ขึ้น
ใช่ดูเต็มเต็มพื้นมาก
อืม
รถมันดูใหญ่มากเลยเวลาขี่จอดกับคันอื่น
อืม
แล้วก็มีไป โหลดหน้ากับเซตโช้คมาใหม่
อ๋อ โหลดหน้ากับเซ็ตโช้คอืมตัวตัวครอบโช้คนี่ก็ ตอนนั้นก็มีอยู่เนาะ
มีอยู่ของเดิมคราวที่แล้วเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
อืมสวย
สวยอยู่
เป็นแบบ ครอบโช้ค upside down นะตัวหลอก
ครับ ตัวหลอกพี่ตัวหลอกขาว
อ๋อล้อขาวนะมาดูข้างหลังดีกว่า
วัยรุ่นอินโดพี่วัยรุ่นอินโด
<laughs> วัยรุ่นอินโดเออ เออสวยเลย ล้อขาว
เขอะ แต่ว่าข้อเสียคือมันเขอะง่ายพี่
เนาะมันดำง่ายหน่อยเนาะ
แต่ว่าพอล้างเราเราเราล้างปุ๊บแล้วเราแบบนี่แม่งโคตรเด่นอะเราเด่นมาก
เออ ล้อขาวรถแดง
ใช่มันเข้ามันเข้ากับชุดสีด้วย
อืม
แล้วก็มีตัวนี้เปลี่ยนใหม่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
อุดน้ำมันเครื่องเหมือนเดิมเป็นรอยเหมือนเดิมเขาที่แล้ว เขาเรียกว่าสีแดงผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นสีเทา
อ๋อ
อันนี้มาอีกสามร้อยกว่าบาท <laughs> ก็มีท่อท่อจาก slip-on ใหม่ทั้งเซ็ตเลยอันนี้เป็น
ท่อเออ
slip-on
อืม
slip-on ตรงรุ่นห้าร้อยเป็นแบบงานดัด
อ๋อ
ตัวนี้ได้มาจากรุ่นพี่เหมือนกันประมาณสี่ร้อยแล้วก็อันนี้เป็นท่อ
อ๋อ
Devil
อ๋อท่อ Devil
Devil แท้อันนี้แท้ครับ
แต่ไม่มีสติกเกอร์
ไม่มีติ๊กเกอร์เนี่ยพี่เห็นตรงนี้มีเหรอ
อ๋อมีรอยเลเซอร์อยู่
มีรอยเลเซอร์ของ Devil อยู่ครับ
เออ มีรอยเลเซอร์ Devil อยู่ไม่รู้มองเห็นว่านะนี่นี่อยู่ตรงนี้ ครับทุกคน
ใช่ตรงนี้อันนี้ได้มาจากรุ่นน้องมาเหมือนกันรุ่นน้องขอแลก
อืม
เขียนตัวนี้เขาบอกว่า
ลั่นเลย
ลั่นที่ลั่นมากไปนี่
แล้วเมื่อกี้ขี่มาเสียงระเบิดบุ้งบุ้งบุ้งเลย
เออพี่ตดพอใส่ไปนี้ตดดีกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ไหม
ตดดังด้วย
อืม
แล้วมีเอ่อ ปิดท้ายปิดท้ายให้แล้วรีวิวไปแล้ว
อืม ไม่อีกทีก็ได้เผื่อใครยังไม่เคยเห็น
อ่า ปิดอันนี้ปิดท้ายไฟท้ายของ Cbr ห้าร้อย สมมติใครอยากให้ไฟเราแบบว่าเหมือนตัวพันหรือว่าตัวอันนั้นก็ติดได้อันนี้ผมติดเทปดำไว้ให้เหมือน ซี บี อาร์ พัน ถ้ามองไกลๆตอนกลางคืนมันจะเหมือนมาก
อืม อืม
มันเปิดไฟจะเห็นไหมพี่ตอนเนี้ย
เออลองเปิดนะ อ๋อเออเห็นเห็น
มันจะเหมือนนะมัน
เออสวยเลย สวยเลย
พอมันปิดกั้นปุ๊บมันจะเหมือนแบบว่าไฟสองสองข้างอะพี่
โอ้ อันนี้ถ้าใครสนใจก็
ทักมาได้ติดต่อผมมาทางผมได้เลย
ติดต่อ เออก็ไป search ตากล้องสายวาร์ปครับ Facebook
อืมใช่สนใจก็ทักมา
เพจตากล้องสายวาร์ปก็ search ได้เลยตอนนี้เพจเขากำลังดังเลยเชียว สุดยอดขยันมาก ถ่ายรูป
ครับ
ไปเยอะแยะมากมายแล้วก็ไปขายเขา เห็นเจ้าของรถบอกว่า เขาเขาบอกโอ้ถ่ายมาอย่างนี้นี่เขาถ่ายมือถือดีกว่าเขาบอก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะล้อเล่นล้อเล่น
สายล็อกสาย นี่พี่ดู
อ๋อ
ของ จี ที อาร์ เหมือนกันอันนี้ได้มาฟรี สปอนเซอร์ น้องซื้อให้
อืม อืมอันนี้นะอันนี้นะสีแดงๆนี่นะ มันคืออะไรนะตัวล็อกสาย
ตัวล็อกสายอะพี่
คันเร่ง อืม
เอ่อแล้วก็มียางยางใหม่ยางใหม่เปลี่ยนคราวที่แล้ว
เออยาง
ยางที่แล้วเป็นยางเดิมคราวนี้เปลี่ยนเป็นยาง
ใช่ไหม ยางเดิมติดรถ
Continental
อืม
Attack สอง
อืม อืมหนึบเลย
หนึบนุ่มนุ่มนิ้วกดได้กันเลยพี่
อืมยางคอนตินี่ดีนะ
ยางคอนติดีพี่แต่ว่ามัน
เห็นเขาว่าดีมาก
อันนี้เป็นไซส์ยางร้อยหกสิบไซส์ไซส์ไซส์เดิม
อืม
แล้วเขาบอกว่าไซส์เดิมของคอนติร้อยหกสิบหายากมาก
อืม
เขาบอกว่าตอนผมไปซื้อมาอยู่สองคู่มีอยู่สองคู่มั้งที่เหลือในร้านอ่ะ
อ๋อเท่าไหร่นะยาง
เก้าพันเกือบหมื่นนะพี่ลดราคาแล้ว
อืม
เพราะตอนนั้นซื้อตอนปีใหม่ใช่
ประมาณเก้าพันห้า อืม
ถ้าตกมือหนึ่งถ้าแบบไม่ไม่ไม่ลดก็น่าจะหมื่น
อ๋อเดี๋ยวมาดูนี่ใหญ่เนาะไซส์ไซส์อะไรอย่าง
ไซส์เดิมครับพี่
ไซส์เดิมมันไซส์อะไรนะ
ร้อยหกสิบครับ
อ๋อร้อยหกสิบร้อยหกสิบทับอะไรอ่ะ
ร้อยหกสิบครับหกสิบครับ
อ๋อร้อยหกสิบทับหกสิบก็ดูเต็มเลย
ใช่อันนี้ไงพี่ยางเดิมมันจะดูหน้ากว้าง
อ๋ออันนี้
แต่เนี่ยพอนี้มันเรามันลงลึกไปอีก
เอออันนี้มันจะนูนขึ้นมาเป็นแบบหลังเต่าขึ้นมาเนาะ
ใช่วีเทโค้งหนุกนะแบบ
เออ ทำให้เทโค้งได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วนู่นเอาไฟอะไรข้างใน
อ๋อไฟ อาร์ จี บี พี่
เปิดให้ดูหน่อยดิ ไฟหน้านะ
เมื่อก่อนมันติดตรงนี้แต่ผมย้ายมาติดตรงตรงนี้แทน
นี่ อันนี้เอาไว้เปิดล่อตำรวจกลางคืน
ตอนกลางคืน
กลางคืนมืดๆก็เปิดได้เลยก็พี่จ่าเขาก็จะเข้ามาถามว่าเปิดทำไมนี่
เปลี่ยนสีได้สีฟ้า
โอ้มีรีโมทด้วยเหรอ
สีเขียวมี
นี่มีรีโมทด้วย
สีเขียวสีแดง
เอาแล้วรีโมทเนี่ยเอาไว้ข้างไหน
ผมไว้ทางหลังกล้องมันอยู่ใต้เบาะอะพี่
อ๋อ
แต่ส่วนมากผมจะเปิดสีแดงเพราะว่ามันไม่ค่อยเล่าตำรวจดี
<laughs> เออดีว่ะ ไฟ มีไฟก็ต้องพกรีโมทด้วยอืม
ไม่ได้พี่เผื่อมันเปลี่ยนสีเอง
อืม คันนี้วิ่งเท่าไหร่ละ
ตอนนี้วิ่งไปสองหมื่น สองหมื่นสามตอนนั้นยังหลักพันอยู่ตอนที่รีวิวใช่ไหม
สองหมื่นสาม โอ้โหแล้วไปไหนมาบ้างเนี่ย
หลักพันหรือหลักหมื่นนี่แหละ
อืม
เจ็ดจังหวัดพี่คันเนี้ย
ใช่ไหม top top speed เท่าไหร่ตอนนี้
วิ่งสิบเจ็ด จังหวัด top speed ล่าสุดที่ทำมาได้ร้อยเก้าสิบ
อืม
ตัด แต่ว่า คันนี้มีแผนจะไปปลดกล่องอยู่เหมือนกัน
อืม
remap จูน
เออยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังครับแต่ว่าเราไปทำอยู่ตามหาร้านที่มันสมบูรณ์อยู่
อ๋อ
แต่ว่าจะไปจูนอยู่
ของของ ซี บี อาร์ ห้าร้อยน่าจะไม่แพง
เห็นว่าคร่าวๆประมาณสามพันสี่พัน
น่า โอ้ถูกเลย
ใช่ใช่ไม่ไม่แพงมาก
อย่างอย่าง แซด เอ็กซ์ สิบ นี่ประมาณหมื่นห้า หมื่นห้า ผู้ใช่เหรอสามสี่พันเองเหรอ
ใช่ใช่พี่ผมไปถามหลายๆร้านมาราคาสี่พันอ่าหรือบอกมีฟิล์มไฟหน้าด้วยสีฟ้าแต่นี่ wrap เองมันเลยไม่สวย
อ๋อแรปเองด้วย
wrap กันเองเลยไม่สวยนะครับ
อืม ก็ได้อยู่นะ
อ๋อลืมบอกอีกชิ้นหนึ่งมียกท้ายมาเพิ่ม
อ๋อยกท้ายแล้วเหรอ
ยกแล้วครับตรงนี้ครับตัวเดิมของมัน เจาะรูเพิ่มเอา
อ๋อ แล้วก็เอาเหมือนเป็นเป็นข้อข้อต่อข้อยกขึ้นมาใส่เข้าไป
อ่า ใช่ครับ
อันนี้มันเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณกี่นิ้ว
สองนิ้วครับ
อืม
จากเมื่อก่อนนะพี่อะง่ายๆเลยทะเบียนเมื่อก่อนมันจะชิดเลย
เออ
แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็กางได้เลย
กางได้เลยโดยที่เราพอเราซ้อนปุ๊บเราสามารถกางได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้องกลัวติด
เออเพราะเพราะปกติถ้าถ้าขึ้นนั่งแล้วติดแน่นอน
ติดแน่แต่ว่าสมมติแต่อันนี้คือถ้ามีคนซ้อนก็ติดเหมือนเดิมแต่ติดไม่แต่ว่าเรายังพอสามารถเอาขยับออกมาได้
อ๋อ เออ
แต่ถ้าเรานั่งคนเดียวปุ๊บเราสามารถตดลงมาได้เลย
เออมันก็ทำให้แบบหล่อขึ้นเลยนะตูดโด่ง
ใช่ตูดมันตูดสูงมากแล้วมันหนักขึ้น
อ่ะ
แล้วผมหนักขึ้น
หนักขึ้นเหรอ
หนักกว่าห้าร้อยคันอื่น
ทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าหนักเพราะอะไร
จากการ
แต่ว่าผมมันบางมีคนหนึ่งอะโหลดหน้ายกท้ายมันผมแต่ไม่หนักเท่าผม
อืม อืม
ผมไม่ก็รู้ว่ารถผมมันเนี่ยหนักเพราะอะไรคันนี้
โหลดหน้าเท่าไหร่นะ
โหลดหน้ามาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนซีลเปลี่ยนน้ำมันโช้คอยู่พันเจ็ดพี่
อืมไม่ใช่
สำนักนี้เลยไปทำมาสำนัก เอ เจ Shop
อ๋อ
พี่จอร์ด
พี่จอร์ดเอเจชอบไม่ใช่หมายถึงว่าโหลดกี่นิ้ว
โหลดโหลด
ไม่ใช่ราคาเท่าไหร่
โหลด หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้านิ้ว
ใช่เพราะว่าตอนนั้นโหลดสองแล้วทีนี้เหมือนพี่จอร์ดบอกว่ามันโหลดเยอะไปแล้วเวลามันกระแทกหลุมอ่ะมันจะโดนบังโคลน
เออเดี๋ยวมันจะกระแทกนะ
ใช่เขาก็เลยเซตให้ผมใหม่หมดเลย
กระแทกบางคน อืมกันสะบัดนี่ก็ไปติดที่ร้านเขาเด็
ตะบัดติดเองพี่ติดเอง
ติดเองเลยเหรอ
ครับ
สุดยอด
ช่วงนี้มีอะไรทำได้ทำเองพี่จะกินอย่างนี้
อือหือ ยากไหม
ไม่ยากพี่เราแค่เราโหลดโช้คมาแล้วใช่ไหมพี่
ติด
ก็ใส่แค่น็อตสองตัวแล้วก็ตรงนี้
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าปกติไม่โหลดอ่ะไม่โหลดโช้คจะทำไง
ไม่โหลดโช้คก็ต้อง
มันมันไม่มีตรงนี้
มันต้องโหลดโหลดอยู่แล้วพี่
มันไม่
พอโช้คเราเดิมๆมันจะติดตรงนี้แหละพี่จะติดช่วงนี้
อ๋อถ้า ใช่ถ้าจะใส่กันสะบัดยังไงก็ต้องโหลดเออ
ก็ต้องโหลดใช่แต่ว่าโหลดไม่ถ้าเราแบบจะกะใส่กันสบายอย่างเดียวก็โหลดแค่เท่าขามันนะพี่
เอออ๋ออืมอืม
แค่นั้นเลย แต่ผมโหลด โหลดด้วยแล้วก็อยากใส่กันสะบัดด้วยก็เลยโหลดเพิ่มอีก
อืม off off กุญแจก่อนเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวได้เขียนแน่ พูดเรื่อง feeling การขับขี่คันนี้ให้ฟังหน่อย
อ่ะ feeling เดิมกับ feeling ตอนยกท้ายกับโหลดหน้ามาแล้ว รู้สึกว่ามันขี่สนุกขึ้นนะสำหรับผม
อืม
บางคนจะบอกว่าขี่มันเสียสมุเสียเสริมดุลไม่ไม่ไม่เสียนะเพราะว่าผมรถผมมันเซ็ตมาแล้วไง พอเราเซ็ตมาแล้วปุ๊บอะ
อืม
รถก็เหมือนปกติ
อืม
แล้วผมปกติเขาบอกว่าโหลดหน้าปุ๊บหน้าเบา ผมแก้ปัญหาในการใส่กันสะบัดมันก็มันก็สายน้อยลง
อืม
ทุกวันนี้ขี่สมมติขี่มือเดียวผมขี่ร้อยสามสิบก็นิ่งก็นิ่ง
อืม
ไม่มีสั่นเลยถ้าการขี่ แต่เมื่อก่อนเต็มขาเดี๋ยวนี้มันเริ่มเดี๋ยวไม่มันจะมีความขย่งนิดนึง
อืม อ๋อเดี๋ยวนี้ขย่งนิดนึงแล้วนะ
นิดนึงนิดนึง
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ใช่ร้อยเจ็ดห้ามันจะหมอบด้วยนะพี่หมอบขึ้นอีก
อืม
นะพี่ก้มผมก้มก้มอีก
อืมเออเออใช่
แล้วยกท้ายมันก็จะสูงขึ้น
เออเพราะว่ายกท้ายแล้วก็โหลดหน้าไงมันก็เลยแบบ
คน ใช่แล้วก็เลยแบบนี้พี่
เออหล่อขึ้นสปอร์ต
สปอร์ตสปอร์ตขึ้นเยอะพี่แต่คนอยากขับห้าร้อยห้าร้อยอยากทำทรงนี้ก็ได้
อืม ครับ
ทรงมันสวยสวยเลย
อืม
เวลาจอดคนอื่นมัน ดูเหมือนตัวพันดิ
อืม
ความสูงตอนนี้ความสูงผมเคยจอดเทียบกับตัวพันก็พอๆกัน
อืม
ความสูงใกล้ๆเคียงกัน
ประหยัดน้ำมันด้วยนะรุ่นนี้
ประหยัดพี่ประหยัดประหยัดของผมยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โลลิตร
ยี่สิบสี่โลลิตร
จากเมื่อก่อนจากเมื่อก่อนยี่สิบ ผมขี่จะมายี่สิบสี่อะพี่
อืม อืม
ประหยัดขึ้นเยอะ
อืมเดี๋ยวนี้ยกบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนี้
ไม่ยกนะตั้งแต่ตอนนั้นเป็นไรนะ
โช้ครั่ว
โช้ครั่ว
ได้แล้วก็ไปเซ็ตใหม่ก็พัก
อืม
ไป ว่าวันนั้นหมดไปพันเจ็ด <laughs> ถ้าใครดู
อืม
TikTok ผมก็จะรู้ว่าผมลงคลิปเทโค้งอยู่
อืม สุดยอดก็ไปติดตาม เอ่อเพจตากล้องสายวาร์ปกับ TikTok ชื่อตากล้องสายวาปเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ใช้ว่าเหมือนกัน
อืม อืม
ติดตามได้
อืม
เดี๋ยวฟังเสียงท่อ
ก็ไปดูได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงท่อเดี๋ยว
เสียงท่อต้องมา
เราค่อยมาสตาร์ทข้างนอก
นะ
เสียงท่อ Cbr ห้าร้อย อาร์ นี่เสียงท่ออะไรนะ
ท่อ Devil ครับ
อ๋อท่อ Devil คอ
slip-on
คอ slip-on กี่นิ้วอ่ะ
สองครับ
สองนิ้วนะคอสองนิ้ว
ใช่
Devil มาฟังเสียงกันครับทุกคน
ก็เลยพี่
อีกทีอีกที สุดยอด
สด
โอดว่ะ
สดทุกดอกพี่
ก็ใครสงสัยว่า อะไรชิ้นไหนซื้อที่ไหนทำยังไงก็
อ่า ถามมาทางเพจหรือว่าเฟซส่วนตัวก็ได้
เออ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะถามน้องพุทธให้ว่าเขาไปทำที่ไหนกี่บาทอะไรยังไงนะ
อืมได้ครับ
ประมาณนี้แหละโอ้โหโคตรเฟี้ยวหน่อยพี่ขอดู
ได้ครับ
ลองคอมดูหน่อย
ไหนพี่ลองยกดู
ยกล้อเหรอ
อืมแล้วพี่ตอนเอาขึ้นหนักหนักไหมพี่
เออ เออหนัก
หนักขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าอะไรรู้มารู้แล้วเพราะว่าล้อเนี่ย มันทับหกสิบ
อ่ามัน
พอมันทับหกสิบแล้วเนี่ยมันทำให้รถสูงขึ้น
อ๋อใช่
พอรถสูงขึ้นแล้ว
การเท
ขาตั้งเราเหมือนเดิม มัน มันจะพยายามแบบไอ้นี่ขึ้นมานิดนึงไง มันเอียงเยอะไงพอมันเอียงเยอะปุ๊บ
ใช่ ยิงเยอะ รถมันหนัก
ก็หนักขึ้น เข้าใจแล้ว
หนักขึ้นเห็นได้ชัดเลย
อืม อืม ก็เดี๋ยวดู อินเสิร์ตเอานะครับทุกคน
ครับ
วันนี้เดี๋ยวขอบพระคุณสถานที่ร้านพี่ดีม Big Best Big Bike Big Bike Big Best เออสักอย่าง
ใช่บิ๊กไบค์บิ๊กเบส
เอา Big Bike Big Best นะแล้วก็ข้างๆนี่เป็นร้านนั่งเล่นก็มีกาแฟสดชานมขนมปังปิ้งแล้วก็
อ่าใช่
อาหารต่างๆมีพวก เกาหลีนะพวกพวกหมูย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขาย่างให้แล้วก็เราก็กินอย่างเดียว
อร่อย
ข้างๆร้าน
ใช่
พี่ดีม
บอกเลยว่าอร่อย
ร้านพี่ดีมนี่ก็เออร้านพี่ดีมล้างรถ
ล้างล้างรถแล้วก็
service
ใช่ต้องเราก็หาอะไรกินสั่งร้านข้างๆได้
หาอะไรกิน เออ ดีแจ๋วเลยตรงนี้ก็ปากน้ำ
แถวช่วงศรีนครินทร์
ซอย ศรีศรีนครินทร์ซอย
เข้าซอยบวรเปาโล
อ๋อเออซอยโรงพยาบาลเปาโลนะครับทุกคนยังไงก็ฝากเพจน้องพุทธด้วยนะตากล้องสายวาร์ป
ใช่ครับตากล้องสายวาร์ปฝากด้วยแล้วก็มี
Facebook อืม
TikTok ตากล้องสายวาร์ปนะครับผมแล้วก็
อืม
ตอนนี้ทางเพจเรามีแอดมินสองคนนะครับมีผมแล้วก็ ตากล้องหลังกล้องคนนี้คนหนึ่ง
เออนี่ตากล้องให้เขาให้เขาถือกล้องก็
ที่เป็น
ฝากด้วยนะครับอุดหนุนกันด้วยของที่นี่แหละ เป็นเอ่อสเปรย์เคลือบ เคลือบเงายางรถยนต์แล้วก็พวกสี คอนคอนโซลอะสีด้านต่างๆ
อ่า
ก็ ฉีดฉีดฉีดปุ๊บแล้วก็เช็ดเลยแต่ต้อง อย่าให้มันมีฝุ่นอะใช่ไหม
ใช่ใช่มันอย่างมีผล
อย่าให้มันมีฝุ่นก่อนก็คือทำความสะอาดก่อนอืม
หลังล้างรถ หลังล้างรถ
มันไม่ใช่เคลือบสีนะมันเคลือบยางแล้วก็สีดำสีด้าน
พวกสีชุดสีพวกนี้ใช่ไหม
อืมสีด้านใช่
เออ ที่มันเงา
โมโมเออโมโมสักอย่าง
หมูหมู
อันนี้กระป๋องละหนึ่งร้อยบาทนะ ก็ติดต่อเพจ Big Bike Big Base ได้เลยครับอืม
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด
สวัสดีครับ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
บาย
Give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.